กินแล้วก็ไปนอน
เดี๋ยวจะมาแจมด้วยสักคน
ได้มากินได้เลย บ้านนี้ยินดีต้อนรับ บ้านนี้บ้านเปิดใครอยากมาก็มา
มาเลย
บ้านนี้บ้านเปิด
อย่าแปะ
เปิดรับทุกคน
แกจีมงก่อนเจ้าให้นะไป
โอเค
มองกินไปมองละมวยแล้วมองกีต้มเต้นมอลอแล้ว กวนเจ้าลองเพชรบุรี
เหรอ
มูเราเอ็ดยุ่งนะ
ข้าวเมื่อกี้นะคะคุณแม่เอ็น
ก็ไปเข้าใจคือ
สิบสองกรัง
ในเจียบักรอบักอันนี้ยายบักรอปะ
สีจันทร์สิบสามแม่เจี๊ยบเนาะ
ระวังคุกโนด้วย ยายแกที่ว่ารอให้ถึงถูกกัดหมู แต่นวล
สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ระพีพันธ์นะคะยายนวลไม่ทำอะไรยายนวลเออตายแล้ว
ตายแล้วยายนวล
บอสปอร์ตป่วยจุดที่เด้อ
เออ ไม่เหมือนไม่เหมือนช้างฉลาเลยแล้วเนี่ย ดูยังสาวยังคึกอยู่เลย
กะลอกกะแลกว่าไปรุ่นกี่บัว
ฮะยายนวล กันวันที่มากับช้างทานข้าวหรือยังยังจ่าคุณแม่มิกิจ้า อ่าข้าวมีสิบเจ็ดชุดนะคะ วันนี้ข้าวสิบเจ็ดกล่องจะเอาแบบกล่องหรือจะเอาแบบชุดก็ได้นะคะ
ยายมานี่มา
คุณเองเป็นบ่คือว่าคุณไว้ก็จะเคยป่วยหนวดนะอีกาตาหรอก
อาจจะเคยตอนโม่แก่เด้แน่กันละไล่แล้วเนาะ
เออ เออ
ไอ้ก็กูมามุนะอีกไง
เดี๋ยวว่า
ท่านจ้างอยู่ร้านร้านตัวตึงนะคะ คุณแม่จ๋าเมตตาข้าว
เอานะจับบัวหน่อยไปนะกิน
อย่าแปนะแปกาแฟอย่าแป
เออ เดี๋ยวสาบิกดบอกเมื่อกี้
ไว้ถ้าบอก
ดูหน่อยยาย
น้ำไอ้กาแฟที่ในบางบท
ใส่ใส่พอดีหรือเปล่า
เราเนี่ยที่โอ้
นี่กาแฟ
เออสอเติมบิกด เออ ไปซื้อข้าวสารให้หน่อยที่ไหนมี
เดี๋ยวน้องมาซื้อแล้วบอก
ที่อันนั้นน่ะที่บ้านอาเจียน
ของของคุณยาแม่ จะได้เกินบุญนึก
สามร้อยค่ะอย่าไปซื้อข้าวสารให้หน่อยจะได้ให้ย่าให้ยายแกกลับก่อนเลย ไปซื้อข้าวก่อนนะ ยายรอก่อนนะไปซื้อข้าวสารให้แป๊บหนึ่ง จากคุณแม่แอนนาสามร้อย ไปกิโลมันนะฮะ
ดึงบ่
อ่ะย่าแปะ ย่าแปะไปซื้อข้าวสาร อ่ะโยนย่าให้เด็กกินหน่อยหน้าร้านย่าเมื่อกี้หน่อยเนี่ยตรงเนี้ยตรงขาเนี่ย
ไม่ได้มาบ่
หนุ่มสลิดเออโยนย่าให้ให้ ให้เชือกมาใหม่กินหน่อย
รถไหม
ให้แม่เจ็บให้
นะ
รถไหมกว่า
รถติดตามมาไปแล้ว
เออ
ไปไปแล้ว
อ่ะ
ใครมีรถนั่งอยู่
ตู้เด้รถตาลเด้
อ่า
นู่นนะ
สวัสดีพี่ใหญ่ใจบุญนะคะ วันนี้มีเกมให้เล่นด้วยนะเหมือนเดิมนะคะ แม่จ๋าแม่ลองพี่หนุ่มเล่นเกมไหม <laughs> ให้พี่หนุ่มหอบหญ้า อ่าหรือจะให้พี่หนุ่มแบบ ควานกี่คนควานกี่คนพี่หนุ่มก็สี่หกเจ็ด ควานเจ็ดคนค่ะคุณแม่ใช่ไหม แต่ว่าก็มีพวกยายๆอยู่นะคะกันเนี่ย จะมีกันนะคะหลาย เฉพาะช้างอ่ะเจ็ดใช่ไหมยายนวลนะ ควานเฉพาะช้างอ่ะเจ็ด
ช้าง ช้างห้า
ควานจานเอ็มควานควานสีจันมาสองใช่ไหม
มาสอง
เออเป็นเจ็ดนะคะคุณแม่
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
ยายนวล
ยายเอ้ย
ทำอะไรยายนวลไปจกผู้บ่าวเออ
ให้ให้ให้ยายเล่นบ้างยายมาเวนะคนเดียว
สีจันหยิบไม่เก่ง <laughs> เอาไหมคุณแม่ แม่ให้สีจันเล่นไหนไหน สีจันมาเล่นเกมลูกมาเร็วๆอ่ามาสีจันสองนาทีโอ้โหคุณแม่ไม่ให้ยายนวลเล่นบ้างเหรอ <laughs> เอามาสีจันมาลูกมา
เอามาเองแล้วเนาะบอก
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ
ถึงหาจะแปะกับพี่เอ้ยพี่
หมาทางนี้ทางกระโพดก็ได้เนี่ย
ยายนวลเอ้ยยายนวล
หยิบง่ายๆเดี๋ยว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 อ่ะ
ยาย ยายเนี่ยทุกวันเที่ยงได้ยาย เรือละ
อ้าวนะคะมาแล้วนะคะอ่าสีจันอ่ะหยิบเลยลูกเร็วนะคะจากคุณแม่ทาสแมวนะคะให้เวลานะคะสีจันสองนาทีเก็บแล้วลูกเร็วๆเออเออเอออย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ยายนวล
อย่าเพิ่งกินอ้าวเรียบร้อย <laughs> อ่า
ยายจะแกซอยนะง่ายยายแกซอย
อ่า โอเคลงกัน
ยายเอ้ยกวาบ กวาบซอยตัวไอ้กวาบซอยมา
เออ
แม่โทนเตะติดตามในตัวเองเราไป
อ่าเร็วๆลูกเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าคนเก่งเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกินนะคะอ๋อหนู <laughs> อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินสีจานหยิบก่อนเร็วๆคนเก่งหยิบก่อนลูกเร็วอ่ะหยิบเอาอีกแล้วคนเก่งเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกิน เร็วๆคนเก่งเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆสีจาน <laughs> สีจานหนูอย่าเพิ่งกินลูกเร็วๆเวลาจะหมดแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีเร็วๆคนเก่งอ่าเก็บเก็บเลยลูกเร็วเก็บเร็ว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 เอาอีกลูกเอาอีกสีจันไม่ต้องเลือกลูกไม่ต้องเลือกหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลยหนูไม่ต้องเลือกโอ้โห ทำไมเป็นสาวช่างเลือกแบบนี้อ่ะหนูหยิบหนูไม่ต้องเลือก
หยิบหยิบเลยลูกหยิบเลย
หยิบเลยค่ะหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลยเออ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 
หยิบเลยสีจันหยิบเลย หยิบเลยเออ
เอาอีกลูกเอาอีกอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวค่อยกิน <laughs> อ่ะหนูเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกินหยิบก่อนหยิบก่อนนะคะหยิบก่อนเร็ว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 เหลืออีกสามสิบวินาทีนะคะเหลืออีกสามสิบวินาทีอาสีจันหยิบก่อนลูกไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก
หยิบก่อนหยิบก่อน เอาหยิบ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 ก่อน
เออหยิบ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 เก็บก่อนเลยคนเก่งเลยไม่ต้องเลือกค่ะมันเหมือนกันลูกมันเท่ากันเอาเร็ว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 ช่วยแม่ค้าหน่อย <laughs> โอ้ยสีจันเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเอออย่าเพิ่งกินลูกเดี๋ยวค่อยกินอ่ะหนูเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเออเดี๋ยวเอาอีกถุงนึงเร็ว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 เหลืออีกยี่สิบวินาทีนะคะเหลืออีกสิบวินาทีอ่ะเร็วเร็วลูกเร็ว อ่ะหยิบอีกก่อนเร็วๆคนเก่งจะเอาอะไรจะเอาอะไรอ่ะเอาอยากได้กล้วยก็หยิบเลยอ่ะหยิบเลยลูกหยิบเลยโอเคนะคะอ่ะหมดเวลาค่ะ นี่ฝึกได้แล้วนะคะ วันนี้จากปกติไม่ได้สักถุง วันนี้ได้กี่ถุงอ่าหยิบไปกินลูกไป
สี่ถุง
สี่ถุงนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทาสแมวนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าหนูได้สี่ถุงค่ะ วันนี้เก่งแล้วนะคะ
เออเราเออเราตาย
จากที่ไม่ได้สักถุงเลยนะคะ วันนี้ เออเอาไปเลือกปลา
ดูดีซูมไป
ได้สี่ถุงค่ะ
ได้สี่
คุณแม่ทาสแมว วันนี้ได้สี่เท่าไหร่แล้วน่ะ คุณแม่มาถามมาปอย้อนหลังปอจำไม่ได้ละ ปอไม่ได้จด แล้วแม่ให้คะแนนยายนวล
จังหวะติดจาน
เอาไปเทให้น้องหน่อย เอาไปเทให้น้องกินหน่อย เออตาเอายกไปให้เขาหน่อยตา
ติดตามไปแล้ว
ยายนวลจะขอด้วยนะ
ติดตามให้พวกจังหวะกว่านี่
ให้ยายนวลกินด้วย เอาข้าวให้พี่ควานเจ็ดคนใช่ไหม
เจ๊เจ๊เจ๊ตาตา
ใช่ค่ะ คุณแม่มิกิ
ทุกยานมันต้อง
โอเคค่ะ คุณแม่มิกิเอาข้าวเจ็ดกล่องนะคะ เจ็ดกล่องเนาะ ไม่ใช่เจ็ดชุดเนาะ เอาข้าวให้ควานควานเอาข้าวเจ็ดกล่องให้หน่อย
อ่อนอะไรขึ้น แล้วยายแปะที่ไหน มีกาแฟแล้ว
คุณแม่ทรายเนาะ คุณแม่ทรายเจ็ด
ยายดูยาย
โอ้คุณแม่ทรายสอง
โอ้ ยยายเอ้ย
คุณแม่ทราย คุณแม่มิกิเจ็ด
มีเท่ากับทุกคุยไหมเออ
ขอบพระคุณค่ะนะคะ
สองจุดจุดหนึ่งฮะโนจ้าแล้ว
แบ่งแบ่งกันกิน โอเคค่ะคุณแม่ เอาข้าวเจ็ด
หนึ่งสองสาม
หกแล้วนะยาย อีกหนึ่งอาควานยายนวลเอาข้าวไปแจกควานทุกคนหน่อย ยายนวลก็สอง
จ้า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 
ถ้าเฉพาะข้าวก็เจ็ดห้าสามสิบห้า ถ้าแม่เอาน้ำด้วยก็เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า คุณแม่รวมน้ำด้วยหรือเปล่า น้ำหวานจะมีชากาแฟโอเลี้ยงเก๊กฮวยกระเจี๊ยบพวกนี้นะคะคุณแม่
เนี่ยเทกระเทียม ก็มองไอ้หนวดแล้ว เฮ้ยอ่ะ
กันเกล้าหนึ่งอาถ่ายคลิปก่อนนะมายายนวลไม่รวมโอเคนะคะสามห้าศูนย์จ้า
เราหนึ่ง
ยายนวลแจกข้าว ทราบขอบพระคุณคุณแม่มิกิจังนะคะ เมตตาข้าวให้ควานควานนะคะ
เหาะนุ่มสุรินกับเบื่อเนาะ
บุญหนุนนำนะคะเฮงเฮงปังปังมีคะแนนล้นเหลือนะคะคุณแม่จ๋า
เหาะยายนวลหนึ่งบ่ เออเหาะยายนวลหนึ่งปลาล้างเอาหนักยายนวลหนึ่ง
ขอบพระคุณคุณแม่มิกินะคะกราบขอบพระคุณค่ะ หนุ่มสุรินทร์ก็สองยายนวลก็สอง สีจันทร์ก็สองแล้วก็นะคะเกลาหนึ่งพอดีเจ็ดนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเอากินด้วยกัน